ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าของ ประเทศ ออสเตรียนะครับ ประเทศใน ยุโรปนะครับ เมื่อกี้คุยกับ เจ้าหน้าที่ชาวออสเตรียเขาก็บอกว่าหลายคนเข้าใจผิดว่านี่คือประเทศออสเตรเลียนะแต่ไม่ใช่นะครับนี่คือประเทศออสเตรียนะประเทศในกลุ่มยุโรปนะครับไม่ได้เป็นประเทศออสเตรเลียนะครับนี่ครับ ประเทศ ออสเตรียนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปรับชมภายในนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ดูจากแถวแล้วไม่ธรรมดานะครับผู้คนต่อแถวเข้าไปรับชมข้างในค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ประเทศนี้เขาจัดบ้านของเขาเป็นธีมแบบโอเปร่านะครับ ด้านหน้าก็มีร้านขายขนมหวานจากออสเตรียนะครับ แล้วก็มีเบียร์ด้วยนะครับมีเบียร์ออสเตรียด้วยนะครับ ก็ขอผ่านนะครับสุขภาพนั้นมันสำคัญนะครับหลายคนนั้นทำงานหนักเพื่อจะเอาเงินไปจ่ายให้กับหมอเพื่อรักษาสุขภาพเนี่ยตอนนี้ผมเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขกินอาหารให้ดีมีประโยชน์เพื่อสุขภาพของตัวเองนะเงินก็จะได้นำไปใช้จ่ายทำอย่างอื่นใช่ไหมครับถ้าเรา กินอาหารไม่ดีเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยเราก็ จะต้องนำเงินไปหาหมอแล้วก็ซื้อยามาดูแลตัวเองใช่ไหมครับดังนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยการกินแล้วก็ออกกำลังกายใช่ไหมครับเราจะได้นำเงินเก็บของเราไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะสำหรับประเทศออสเตรียนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ได้รับความนิยมนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ผมต่อแถวเนี่ยใช้เวลานานมากนะ เกือบจะสิบห้านาทีนะยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย ตอนนี้ประตูบ้านของออสเตรียก็เปิดให้เข้าไปรับชมนะครับ ประเทศออสเตรียก็น่าจะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับโอเปร่าด้วยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงโอเปร่าอยู่นะฮะ ด้านในก็จัด รูปแบบธีมสีของธงชาติออสเตรียนะ ตรงนี้ก็เป็นเปียโนนะฮะ น่าจะมีเรื่องราวนะฮะของเปียโนตัวนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เล่าเรื่องราวของเปียโนตัวนี้นะครับ ก็ให้รับชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบุคคลสำคัญของประเทศออสเตรียนะครับ ใครอยากรู้ก็ไปศึกษาตามอินเทอร์เน็ตหรือว่า ChatGPT ก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้เป็นเครื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ เป็นการแสดงโชว์นวัตกรรมของประเทศออสเตรียนะฮะ ก็เหมือนกับจุดที่ให้ผู้เข้าร่วมงานนั้นเข้ามาเล่นเกม คลิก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 นะฮะ นี่นี่นี่เหมือนน้องเขาเล่นเกมอยู่นะครับ ก็จะเหมือนตู้เกม ให้ผู้เข้าร่วมงานได้เข้ามาเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็น Health Life Science Tourism นะครับ ก็จะมีแต่ละแต่ละตู้เกมที่แตกต่างกันออกไป นี่ก็เป็น Mobility นะครับ Smart Factory นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีของประเทศออสเตรียนะครับ ประมาณนี้ ดนตรีที่ใช้ประกอบก็เป็นดนตรีโอเปร่านะฮะท่านผู้ชม จะไหน อ๋อ
Just for decoration.
โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประเทศเล็กๆในยุโรปนะครับ ก็มีชื่อเสียงด้านดนตรีนะ แล้วก็ธรรมชาตินะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่อยู่ติดกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วครับประเทศนี้ วัฒนธรรมต่างๆก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับประเทศยุโรป ตรงนี้จัดแสดงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ด้านนี้โปรโมทเกี่ยวกับความสวยงามของประเทศออสเตรียนะครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ handmade ของออสเตรียนะครับ ถ้วยชามแจกันต่างๆนะ ถือว่าเป็นการจัดแสดงจอมอนิเตอร์ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแพนให้ดูนะ จอมอนิเตอร์นะครับ อ่าอ่านี่ครับด้านหน้าก็เป็นน้องมัสคอตนะครับ ก็ดูเหมือนกับตุ๊กตาหิมะนะครับ ใครที่มาท่องเที่ยวแบบนี้ก็ต้องมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ เขาจัดที่ประเทศญี่ปุ่นเขาก็จะจัดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นให้เราได้เรียนรู้ <laughs> ได้อ่านกันนะครับก็เอาเป็นว่าให้ทุกคนนั้นได้รับชมบรรยากาศภายในของบ้านออสเตรียนะ ย้ำอีกครั้งนะที่นี่ประเทศออสเตรียนะครับประเทศในกลุ่มยุโรปนะครับไม่ใช่ประเทศจิงโจ้ออสเตรเลียนะฮะประมาณนี้นะครับตรงในส่วนนี้เขากำลังจัดแสดงโชว์เกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตของประเทศออสเตรียนะครับ ทางการแพทย์ก็มีนะครับ ในแต่ละประเทศที่ผมเดินทางเข้าไปรับชมเนี่ยประเทศที่เจริญแล้วก็จะโชว์อะไรลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยก็จะโชว์ควบคู่กันไประหว่างวัฒนธรรมกับเทคโนโลยีนะครับ และประเทศที่ยังไม่พัฒนาหรือว่าประเทศโลกที่สามเนี่ยเน้นๆเลยวัฒนธรรมอย่างเดียวล้วนๆนะครับ ประเทศของเราจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่สองนะประเทศที่กำลังพัฒนา ผมได้ยินคำนี้มาตั้งแต่ผมเกิดมาครับประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาณตอนนี้ผ่านไปสี่สิบสองปีครับ ก็ยังอยู่ในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาขณะเดียวกันสิงคโปร์เขาใช้เวลาในการพัฒนาประเทศของเขาแค่ช่วงอายุคนเนี่ยก็กลายเป็นประเทศที่พัฒนาไปแล้วใช่ไหมครับ ประเทศไทยของเรานั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นทำเลที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งก็ได้ก็ว่าได้ใช่ไหมครับแต่ว่าประเทศของเรานั้น ก็ยังติดกับคำว่าประเทศกำลังพัฒนานะครับ ปิดท้ายโชว์ด้วยการผสมผสานระหว่างธงชาติออสเตรียกับธงชาติญี่ปุ่นนะครับ นี่ Goodbye นะไซโยนาระนะครับ すいません。และทั้งหมดนี้คือประเทศออสเตรียนะครับ ประเทศในยุโรปนะครับ ประเทศเล็กๆนะครับ ที่จัดแสดงโชว์ได้น่าตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะฮะ แล้วก็ติดตามรับชมคลิปต่อไปว่าผมจะพาท่านไปรับชมที่ประเทศไหนครับ สวัสดีครับ